ครับผมก็ charity ทั้งทีนะครับ1 ปีมี1ครั้งก็พยายามหาคิวที่ทุกคนแบบพร้อมกันให้มากที่สุดนะฮะก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน เพราะว่ามีวันที่น้องๆว่างพร้อมกันทุกคนก็ดีใจมากครับที่ได้จัดงาน charity ปีนี้ครับ
อะไรยากสุดคะ
เป็นโอกาสอันดี
ในงานการจัดงานครั้งนี้
การรวมคิวเนี่ยแหละครับผมโอ้โหตบตีกันมานานมากว่าแบบจะได้วันไหนที่ครบๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นงานประจำปีเหมือนกันนะ
ใช่จริงๆก็จัดเกือบทุกปีแล้วกันบางปีก็อาจจะไม่ได้จัดแต่เราก็ทำบุญทุกปีนะครับแบบปีไหนที่เราไม่ได้จัดเราก็ทำบุญแต่ว่า
อืม ครับ อืม
ก็อยากจัดทุกปี เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนตอบแทนแบบคืนให้แก่สังคมด้วยครับผม
ครับ
อย่างปีนี้คือจัดแล้วจะเอาไปมอบอะไรยังไง
ครับให้แบบสภากาชาดไทยเหมือนที่ผ่านมาเลยครับแล้วก็เขาก็จะนำไปช่วยโครงการของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันแล้วก็กองทุนเงินฉุกเฉินที่จะไปแบบสมมุติว่ามีอุทกภัยมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยครับก็จะเป็นแบบว่ากองทุนที่เอาไปสนับสนุนครับผม
จริงๆแปลว่าพี่ออฟก็มีความตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับเราจริงๆค่ายเราบริจาคอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากตอบแทนคืนสู่สังคมครับเราก็เห็นแบบเห็นปัญหาต่างๆเราก็จะแบบอย่างที่ผ่านมาก็จะมีแบบเอาของไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กๆก็จะน้องๆทุกคนเนาะก็จะแบบระดมของมาแล้วก็เอาไปให้ตามโครงการต่างๆเลยครับ
นั่นเลย
อย่างวันนี้กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็กิจกรรมวันนี้ก็อย่างที่เราก็เห็นในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับน้องๆก็มาแบบว่าช่วยกันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมาเล่นเกมกับแฟนๆนะฮะใช
อ่า เล่นเกมใช่ พวกเราก็จะมีบูธประจำตัวของพวกเรา
่
มี
อ่ะ
ยังไงอ่ะ
ครับ
ตัว
ผมเล่น
ของเรายังไง
ย้อนวัยมากเหมือนแบบว่าไปงานสภากาชาด เป็นอะไรนะไอ้ปุ่นฮะ แล้วก็อะไรนะแบบเงี้ย เพิ่งเคยเล่น ครับผมจริงๆไปป่วนแฟนๆมากกว่า
เหมือนแท่งจะหล่นลงมาเราต้องจับอ๋อขวาแท่ง
ใช่
ใครเซียนเกมนี้ใคร
ไม่ครับ
จริงๆผมอยากให้มี
ไม่ได้เลย
นึกว่าเราเดี๋ยวพูดว่าผม
ไม่ได้เลย
อยากให้มีแบบว่าเป่ากบดีดลูกแก้วอย่างเงี้ย
พี่ซีเดี๋ยว น้องเจนห้าเขาจะรู้อายุ
แต่มันใช้พื้นที่
อุ้ย
แล้วก็เป่าแบบไม้ไอติมเงี้ย เออ
เจนห้ารู้เรื่องที่พี่ซีพูดไหมลูก เอารู้
โอ้เจนสามยังไม่รู้เลยพี่
อ่า
เออเจนสามยังไม่รู้อ่ะแล้วมีอะไร
ครับ
ใครที่ไปเดินตามบูธต่างๆมาแล้วบ้าง
มีอะไรแบบ
เดินตามบูธหรือยังคะ
มี
เราสลับไปแต่ละบูธ
ทำไมเหมือนลอยขนาด
จับไข่ฮะ
ฮะ
จับไข่
อ่า
ตักไข่
ตักไข่ตักไข่ปลา
เออ เซฟอะไรนะลูก
ครับผม
มันเป็นยังไง
มันเป็นเหมือนว่าตักไข่มาฮะแล้วมีของหวานอยู่ในนั้นฮะใช
อ๋อ
่
อะไรอย่างงาน
ก็คือไปจริงๆมีกิจกรรมเยอะ
มีกิจกรรมมากมายแล้วก็ที่สำคัญก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีโชว์ของน้องๆ
อ่า
ที่จะมาร้องเพลงกับให้แฟนๆได้รับฟังกัน
เตรียมตัว
ทุกคนจริงๆจะเกิดขึ้นนะฮะก็
ทุกคน
จะเลิกกี่โมงอะคะ
ก็เฮ้ย
ตีสามเลย
ก็คือจบแล้วก็ทำบุญกันได้เลยครับตักบาตรล้อเล่นล้อเล่นก็ตามเวลาของสถานที่ละกันครับไม่เกินเวลาที่สถานที่ให้
เดี๋ยวจะเต้นงาน ตีห้าแบบแล้วตอนเช้าเราตื่นไปตักบาตรด้วยกัน
อ่ะ งั้นถาม พี่เจนหนึ่งก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะ
เจนหนึ่ง
เพราะว่าอยู่มา เพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไงเพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไง
ตาแข็งเลย
ใครเจนหนึ่งคะใครเจนหนึ่งใครเจนหนึ่ง
มามามา มากันหน่อย
เอออ่ะพี่เจนหนึ่ง
ครับ
เป็นไงคะกิจกรรม
โห ก็ สนุกครับ
เออ
สนุกครับก็จริงๆแล้วทุกปีก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปครับแต่ว่าก็จะเป็นกิจกรรมที่เล่นร่วมกับแฟนๆด้วยครับผมใช่ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้มี
อืม
Gen 5แล้ว Gen 1อย่างเราก็ น่าจะมองตากัน
ฮะ gen หนึ่งไปตั้งแต่ gen สองมาแล้วแม็ก
เอ้ย
ไม่แต่ถ้า gen สองสามสี่ห้า มันต้องผ่าน gen หนึ่งมาก่อน
อ่า
ไม่งั้นไม่เกิด gen สองสามสี่ห้า
อ่า
เจนห้าเรียกพี่ซีว่าอะไรลูกเรียกพี่ซีกับพี่แม็กว่าอะไรลูก
ผมยังไม่ได้คุยกับน้องน้อยมาก
อ่ะคุยเลย
นี่ ครับ
ครับพี่ซี คือ
อ่ะ
บางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ชื่อเราแต่เขาจะเรียกเราว่าเฮ้ยพี่สุดหล่อครับ
อ่าเออถ้าไม่รู้ว่าเรียกสุดหล่อ
ยอมมองหน้าเลย
ใครบอก บอกกันเองครับผม
ครับผม
อ่ะเจนสองอะคะ
นะครับโอเค
gen สอง gen
อ่า
เพราะว่าเป็นการรวมตัวแบบ
สอง
ใช่
นานๆนะ
ใช่เจนสอง
อ๋อ
เจนซุปตาของเรา
เราก็ เรียกได้ว่า เจนสองเราก็น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ยิ่งด้วยความที่แบบสมาชิกในเจนเราน้อยสุดเนาะเราก็จะยิ่งอยู่กันเป็นก้อนมีหก
เออ
มีหกคน
คนใช่เจนอื่นเขาแบบจะเก้าจะ10แล้วนะเดี๋ยวนี้
แล้วเจอเรามีกี่คนอ่ะ
ใช่ มีหกครับ
เรามีหกเราก็มีกันเท่านี้แหละครับ
ใช่เรา
มีกันเท่านี้มา5 ปีแล้วเจนสองใช่
แต่เราสู้ได้ไหมลูก
หรือเราเพิ่มเจนสองดีไหม
อย่าเลยมันต้องมีแค่หกคนเท่านั้น
เฮ้ย ใช่เรารักกันแบบอบอุ่น
เออแต่เราสู้ได้ไหมพอมีแบบมีมาห้าเจนนี้เราสู้ได้ไหมลูก
ในเรื่องไหนฮะ
เอ้ย เราสู้ได้เรื่องไหนอ่ะ
อ๋อนิวเราซื้อได้เรื่องไหนนะ
มันก็หลากหลาย
เออ
ใช
มัน่มีทั้งแบบน่ารักมีแซ่บมีหล่อมีเข้ม
อ่า ใช่เรียกได้ว่าเจนเราแบบค่อนข้างวาไรตี้ครบรสอยู่
อืม อ่ะถามเนทถามเนทหน่อย
แป๊บนึงนะ
อ่ะพี่เนทพี่เนทพี่เนทเรามีอะไร
ขออนุญาตถามเจนสองอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เขาบอกอะไรนะน่ารักแซ่บอ่ะคุณ
น่ารัก
มีหล่อมีเข้มคือ
เข้มหล่อเข้ม
พอนิวพูดว่าเข้มก็รู้เลยว่าเป็นใคร
เป็นหล่อแบบเข้มไง
เอาเราเข้มไม่แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ gen สองมีหกคนก็จริงแต่ว่า เมื่อกี้ลอง test กันเหมือนกับสัมภาษณ์ด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับโพสท่าด้วยกันไม่มีใครเหมือนกันเลยครับ เป็นคนละลายเป็นคนละลาย
อยู่มา 5 ปีไม่มีสามัคคีเลย
ใช่ ไม่เขาเรียกว่า character เราต่างกันใช่
อ๋อต่าง
แต่ความรักกันเหมือนเดิมครับผม
แต่เสน่ห์
อ๋อ
ถึงเราจะมีน้อยก็ตาม
โถโต
ใช่ครับ
อ่ะ
ไม่น้อยครับมีเยอะเลยครับ
หก
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเสน่ห์นึกว่าเสน่ห์โอเคโอเค
เนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ย
เจนสองจะเป็นแบบนี้เหรอ
gen สองจะเป็นประมาณนี้ครับผม
เจนขอกลับไปที่แล้วเจนหนึ่งเป็นประเภทแบบไหน
อาเจน
เจนหนึ่งมีกี่คนนะคะพี่ซี
gen หนึ่งมีกี่คน
น่าจะ
7 คน7 คน
6 7
มี7 คนครับ
สองน้อยเลย
หก
ได้
ฮะ
เจ็ด
7เหรอ
คือพี่จีจะย้ายไปอยู่ gen 2เหรอ
ยะได้ไหมล่ะเป็น7ก็หนูบอกไม่ได้หนูบอกว่า6คนก็พอแล้ว
เฮียอยู่ gen 2ได้ด้วยเหรอ
ก็จริงหนูก็จริง
อ่ะ gen 3
อา gen 3มา
พวกเยอะเหรอพวกเยอะเหรอ gen 3พวกเยอะเหรอ
gen 5
ไม่แต่ได้อยากมา
มาเยอะ
ใคร gen 3มา มาข้างไม้หน่อยมาข้างไม้หน่อย
ไม่เอาไม่เอา
มีใคร gen 3อีก
ไม่เป็นไรก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ย gen 3เอาพวกมาเยอะ
มาเยอะครับมาเยอะ
ยังไงล่ะเราพวกเยอะเราสู้ได้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ยังไงสิ
ยังไงครับเฟิร์สวัน
ฮะฮะ
ดีใจมาก
อะไรนะ
ไม่ gen 3แล้วก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ยังไม่ครบทีมยังไม่ครบองค์ครับแต่ว่าก็เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ปีที่สอง
ใช่ที่สองที่
ครับ
ที่ได้มาแบบร่วมอ่ะพี่โทยังไง
ที่มาร่วม DMD Charity ครับผมก็
Yeah.
คิดถึงเพื่อนๆครับเพราะว่าแบบ
คิดถึงใคร
เป็นอย่างนั้นไป
แบบกำลังจะบอกแบบคิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆแบบ gen 1ถึง gen 5เลย เพราะว่าแบบมันไม่ได้เจอบ่อยๆอะครับผมแบบออกงานอย่างนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เจอแบบทุกคนมาพร้อมกันขนาดนี้เลยครับก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้เป็น
ดูจะร้องไห้แบบ
แดดมันแรงแดดมันแรงแล้วเฟิร์สว่าไงล่ะครับ
ฮะคำถามว่าอะไรนะ
รู้สึกไงรู้สึกไง
อ่ะ gen 3เรา
อืม
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นน่ารักเขามีเข้มเขามีแซ่บแล้ว gen 3
ผมมีเยอะกว่านั้นเขามีอะไรนะ มีน่ารักเข้มแซ่บผมมีนี่ มีหวาน มีเผ็ด มีเปรี้ยว มีเป็นแบบว่าขม มีเป็นกลมกล่อม มีเป็นเรียกว่านัว มีเป็นว่าหอม หวาน โอ้โหหวานไปแล้ว
มองหน้าพี่เขาเปิด
ครบไม่น้อยอ่ะแต่จริงๆคือผมที่อันนี้เป็นปีที่3แล้วที่ผมมา Charity ผมเป็นคนเดียวใน gen 3
เออจริงๆคนใน gen 3
จริงๆพี่อ๋อ
มาเปิดตัวคนเดียวเฟิร์สวันตอนนั้นยังไม่พูดเยอะขนาดนี้
ตอน
พี่มีอะไรจะบอกอะไรจะบอกเฟิร์สในวันนั้นกับเฟิร์สวันนี้ไหมคะ
ก็ดูเหมือนคนละคนดีครับ ก็เวลาทำให้เรารู้
แต่ดี
ดีแล้วดี
อ่า
น้องเก่งขึ้นเก่งขึ้นเวอร์ชันนี้สิ
ก็คือแต่เดี๋ยวจะเจอกันเจอมีอีกใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่
gen 3ใช่ไหม
gen 3มีอีก
เป็น gen 4ไป
มีอีก gen 4
Gen สี่มาสามสี่คน มาสี่คน
อยากเข้าใกล้เราไหม
ฮะได้
อยากอยู่ใกล้ๆ
ครับผมรู้
ทำไมอ่ะ
แบบว่าชอบห้องดำไง
โอ้
ห้องดำคือบ้านผมเอง
เป็นยังไงคะ gen สี่
อ่ะ gen สี่ยังไง
แล้วเรา gen
ขายตัวเองหน่อย
gen สี่เป็นยังไง
Gen สี่เหรอ ก็เขาบอกอะไร gen อื่นบอกว่า หน้าตาเราอาจจะยังไม่สู้ความสามารถเราอาจจะยกให้ gen อื่นไปนิสัยก็อาจจะยังเรามาทำไมเนี่ยเรากลับกันดีกว่าไป
ผมไม่กลับ
เฮ้ย
ใช่เพราะว่า gen สี่ก็ไม่แพ้ gen ไหนเหมือนกัน
เพราะเราเป็นแชมป์ใช่ไหม
แชมป์ไหนครับ
แชมป์เข้าห้องดำไง
ใช่ครับโอ้โหก็
มันน่าภูมิใจใช่ไหม
น่าภูมิใจ
ถ้าให้พูดถึง gen สี่พี่ออฟคิดถึงอะไรคะ
ก็คิดถึงเขาเรียกว่าไงอ่ะ คิดถึงดาวที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าแบบจะมีแบบซีรีส์ขึ้นมากันปุดๆๆอย่างงี้
โอ้ย
พูดได้ถูกใจมาก
ดูหน้าคือแบบว่าขอลุ้นมากอะลุ้นคำตอบพี่ออฟมาก
ลุ้นตัวเองเหมือนกัน โอเค
gen สี่มีอะไรไม่มีอะไรสู้คนอื่นได้เลย
เออ
ไม่จริงๆ
ถ่ายเร็ว
มันมีฮะแต่ว่า
เราไม่สู้กันเองไง
ทุกคนแบบว่ามีอยู่ข้างใน
คืออะไร
เก็บไว้ข้างในไม่เปิดเผยออกมา
ไม่เปิดเปิดเลย
โอเค
ว่าเป็นชิวๆวันนี้สนุกสนาน
จอยๆครับ
เป็น
20
8คนนะครับผมใช่แต่จริงๆก็
พี่ไปอยู่ gen ไหนมาเนี่ย
gen
พี่ออฟขอโทษนะคะ เอาเข้าไป
ได้ปะโอเค
ถ้าใช่มี8คนก็จริงๆก็แต่ละคนก็มีหลายสไตล์นะครับผมว่า gen สี่ก็เป็น gen ที่แต่ละคนก็ไม่ทับลายกันเหมือนกัน
ใช่
แต่ละคนก็มีความต่างอย่างอูเงี้ยก็เป็นสไตล์ห้องดำ
ใช่
ป๋อก็เป็นสไตล์
โอ้โห
เซฟก็จะเป็นสไตล์น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีดีว่ามีพี่ทีมคนสวยส่วนผมก็เป็นคนที่มีสาระสุด
ใช่ใช่
อันนี้ถูก
โอ้ย
เมื่อกี้จะถามไม่ใช่นะจะบอกว่าจริงๆพอเห็นหน้าเจเจต้องคิดแล้วนะวันนี้จะมีคำคมอะไรไหม
โอ้ยอยากฟังจัง
ได้ไหม
เอาไว้ตอนปิด
นี่ปิดแล้ว
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าใช่เรา
โอเค
เอางั้นให้เวลาเจเจคิดก่อน
โอเคขอไปคิด
gen ห้าค่ะเดี๋ยวนะสามคนเนี้ย gen อะไรเนี่ยสามคนเนี้ย gen อะไรเนี่ย gen ห้าถือว่าเปิดตัวไหมคะพี่ออฟ
เปิดตัวในวันนี้ในงาน charity ครับ เดี๋ยวน้องๆมีโชว์เหมือนกัน ใช่
นี่มา
มาสามคน มาสามคน
มีกี่คนคะ
มี9คน
มี9คนตอนนี้
ได้ครับแนะนำกับกล้องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะกล้องแนะนำตัว
สวัสดีครับคอปเตอร์พลิวัฒน์นะครับ Dumundi gen 5ครับผม
ครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับฟีฟ่านะครับดูมันดิ Gen 5ครับผม
สวัสดีครับพอนะครับดูมันดิ Gen 5ครับ
มันไม่เหรอ
มือใหม่เลยครับมือใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วเราพอเราได้เห็นพี่ๆแล้วคิดว่าเราสู้ได้ไหมคะลูก
สู้ได้ครับสู้ได้คือเมื่อกี้เขาบอกถึงแบบว่าแต่ละรสของ gen ไปใช่ไหมของเราน่าจะเป็นรสชาติที่แบบว่าลึกลับน่าค้นหา เพราะว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยเพิ่งร้องแหวะแหวะมาเมื่อวานเลยครับก็จะมีอะไรให้แฟนๆน่าค้นหาเยอะครับผม
จริงครับ
ก็วันนี้ก็จะเจอครบทุกคน
ใช่
บอกได้ไหมคะว่าสมาชิกตอนนี้มีกี่คน
ผมช็อตไม่เลยตอนนี้39อยู่39อยู่ครับโอเค
39อยู่แปลว่า
แบบไม่รู้โอเคประมาณนี้ก่อนละกัน
ก็วันนี้จะได้ครบ
โอเค มาครับมา
แต่วันนี้จะได้เห็นครบ
ใช่ได้เห็นครับได้เห็นครบทุกคนแน่นอน
ให้ฝากนิดนึงคนที่มาร่วมงานวันนี้
ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับและพี่ๆสื่อนะที่สนับสนุนดูมันดิมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงแบบว่าท้ายปีเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบพวกเราอยากจะมามอบความสุขให้ทุกคนนะแล้วก็มาร่วมทำบุญพร้อม ๆ กัน ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้บุญได้กุศลได้ความสุขไปพร้อมกันนะครับ ก็ฝากดูมันดิด้วยนะครับผม ครับ
งั้นขอพี่ซีกับนุ้ยมาฝากให้อีกหน่อยค่ะลูกมา วันนี้เราจะอยู่กันยาวแค่ไหนคะลูก
ครับ
ครับ
เอาเลย
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมทำบุญกันก็โหเด็กๆดูมันดีเยอะมาก 39 ท่านนะฮะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ว่ามาแบบว่ามาบริจาคมาร่วมแบบทำบุญร่วมกันนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ซึ่งจริงๆ เรามีเซอร์ไพรส์โชว์ของแต่ละคนเป็นเพลงที่ไม่เคย มีร้องบ้าง ไม่มีร้องบ้าง
ไม่มีใครไม่ค่อยเลือกเพลงตัวเองกันเลยแต่ละคน
ผมคนนึงที่เลือกเพลงตัวเอง
ใช่
ไม่ได้ฟังเพลงใหม่จากผมแน่นอนเพราะว่าจำเนื้อไม่ทันนะ ครับผมก็เดี๋ยวมาดูโชว์กันอยากให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับผมก็ฝากเด็กๆทุกคนเลยนะครับผม
ครับก็ฝากด้วยนะครับ พวกเราดูมันดิฝากเอ็นดูครอบครัวของเราที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ ปีด้วย ถ้าเกิดว่าปีหน้าเราจัด charity อีกก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมทำบุญแบบนี้ด้วยกันอีกนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ดูโชว์ได้เลยรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนอยู่ด้วยกันยันดึก ๆ เลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ